พอตกดึก มีผู้คนหลากหลายเข้ามา มีอะไรให้ช่วยไหมครับ มีพวกคนที่แปลกๆอยู่ด้วย พวกคนแปลกหน้า
แปลกหน้างั้นเหรอ คงจะเหนื่อยแย่ แต่หนูก็รู้สึกโล่งใจยังไงก็ไม่รู้
อะไร
ที่นี่สว่างนี่คะ แล้วก็ เพราะว่าคุณลุงอยู่ที่นี่ด้วย
บางทีแล้ว ความตั้งใจนั้น อาจจะไม่ใช่แค่ความตั้งใจของตัวเองก็ได้นี่คะ
ตกลงที่นี่ ที่ไหนนะครับ
ไม่ว่าที่ไหน ก็เป็นโลกที่คนอยู่ไม่ใช่เหรอ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมรับฟังคลิปรีวิวหนังที่ดูมานะครับ หนังต้องดูวันนี้ก็จะมารีวิวหนังเรื่อง อ๋อไม่ใช่หนังสิ เป็นซีรีส์เนาะ เป็นซีรีส์ของทาง Disney Plus ก็ ความที่ผมเป็น สมาชิกของ Disney Plus อยู่ก็เปิดดูไปเรื่อย ช่วงที่ยังไม่มีหนังอะไรดู ก็ ไล่ดูซีรีส์มั่ง หนังเก่าๆมั่ง แล้วก็มาเจอข่าวว่ามีซีรีส์ใหม่เข้ามาเรื่องนึง ซึ่งจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ก็มีหลายซีรีส์แหละ แต่ว่ามีซีรีส์เรื่องนึงที่ค่อนข้างเป็นประเด็น จะเรียกว่าเป็นประเด็นไม่ได้ก็ค่อนข้างเป็นที่พูดถึง ความน่าสนใจตัวอย่าง ความแปลกใหม่ในการนำเสนอ ก็เป็น ซีรีส์เกาหลีเรื่อง Light Shop ถ้าแปลตรงตัวก็คือร้านขายไฟขายโคมไฟขายรถไฟอะไรก็ว่าไป ถ้าเป็นตัวซับเขาจะเขียนว่าร้านขายโคมไฟแต่ถ้าเป็นฟังเสียงภาคไทยเขาจะเรียกว่าร้านขายไฟก็ไม่รู้ว่าอะไรถูก แต่ว่าในซีรีส์มันเป็นร้านที่ขายโคมไฟก็เลยสับสนนิดๆหน่อยเนื้อเรื่องประมาณว่าทุกค่ำคืนร้านขายโคมไฟเนี่ยจะเปิดตลอดทั้งคืนเลย เป็นร้านเดียวที่สว่าง เป็นที่เดียวดีกว่า เป็นสถานที่เดียวที่สว่างที่สุดในคืน ในทุกๆคืน ซึ่งทุกๆคืนที่ว่าเนี่ยมันก็มีแต่กลางคืน ไม่เคยเห็นฉากกลางวันสักทีในสถานที่นี้นะ เวลาเนื้อเรื่องมันกล่าวถึงสถานที่ในเนี้ยในเขตเนี้ยซอยเนี้ยมันก็จะพูดถึงแต่ตอนกลางคืนเวอร์ชันกลางคืน แล้วก็จะมีร้านขายโคมไฟเนี่ยเอาผมขออนุญาตเรียกว่าร้านขายโคมไฟแล้วกัน เพราะว่ามันตรงตัวตามในหนังในเรื่อง จะเปิดอยู่ตลอด แล้วก็จะมีผู้คนแวะมาลูกค้าบ้าง หรือไม่ก็คนทั่วไปก็ลูกค้าแหละ เดินเข้ามาดูเข้ามาซื้อบ้าง ไม่ซื้อบ้างอะไรเงี้ย ตัว teaser น่ะเขาอธิบายว่าร้านขายโคมไฟเนี้ยไม่ใช่ร้านขายโคมไฟธรรมดา ทุกๆคืนมันจะมีคนแปลกๆเข้ามา อันนี้ต่างจากคนธรรมดานะ ลูกค้าธรรมดาก็คือมาซื้อโคมไฟแล้วก็ออกไป แต่คนที่แปลกๆเข้ามาคือมาเดินงงๆหาอะไรก็ไม่รู้ แล้วเดินออกไป เจ้าของร้านก็จะถามประโยคเดิมๆซ้ำๆว่ามีอะไรให้ช่วยต้องการอะไรหาอะไรอยู่อะไรเงี้ยประมาณเนี้ย แล้วก็ถ้าเป็นคนปกติก็จะพูดคุยพูดจา แต่ถ้าเป็นคนที่ไม่ปกติที่ไม่ธรรมดาก็จะสื่อสารอีกแบบหนึ่ง มันจะเราจะดูแล้วเรารู้สึกว่าไอ้นี่ไม่ธรรมดาแน่นอนอะไรเงี้ยเรื่องก็ดำเนินไปใน 3-4 EP แรกรวมถึงต้นของ EP 5 ด้วยไม่มีอะไรเลย ถามว่าไม่มีอะไรเลยนี่ไม่ดีดีไหมคือไม่ใช่ไม่ดีแต่ดีดีตรงนี้ว่า location บรรยากาศ feel ทำได้ทำให้รู้สึกมันลึกลับมันน่าสนใจมันดึงดูดดีแล้วก็เรื่องดำเนินไปเล่าชีวิตตัวละครนี้มั่งคนนั้นมั่งคนนี้มั่งแล้วก็ข้ามไปกลับมาเล่าคนนี้ข้ามไปเล่าคนนั้นเสร็จแล้วก็คนนี้ต่อแล้วก็ย้อนกลับมาเล่าคนนี้จะมีบางช่วงบางตอนที่ตัวละครนี้กับตัวละครนี้มีเส้นเรื่องอยู่ด้วยกันเส้นเรื่องทับกันก็คือมีฉากเขาฉากร่วมกันอ่ะมีในเรื่องคุยกันนิดหน่อยทักกันนิดหน่อยหรือว่า มีบทสนทนากันนิดหน่อยแล้วก็แยกกันไปเล่าเรื่องตัวเองต่อมันจะวนอย่างเงี้ยอยู่ประมาณ 4-5 EP ประมาณต้น EP ที่5แล้วพอปลาย EP ที่5มันจะเริ่มเฉลย ผมนั่งดูผมก็มันเล่าอะไรวะมันจะไปไงวะทำไมไอคนนี้มันทำอยู่แบบนี้ทำไมไอคนนี้วนเวียนอยู่แต่ตรงนี้อะไรเงี้ยเราก็สับสนแล้วก็งงตามมันแหละเพียงแต่ว่ามันดูลึกลับดีไง ความไม่รู้อ่ะความสงสัย ทำให้เราแบบรู้สึกมันน่าสนใจดี ความไม่รู้ความสงสัยทำให้รู้สึกว่ามันน่าสนใจดีแล้วเราก็ติดตามไปเรื่อยแรกๆก็ฝืนดูหน่อยแล้วก็มันจะไปไงต่อวะแล้วก็เล่าไปเล่าไปสุดท้ายก็พอปลาย EP 5มันเริ่มเข้าเรื่องแล้วเนี่ยเข้มข้นแล้วเริ่มจะรู้อะไรไปอะไรแล้วเริ่มจะเห็นแนวทางแล้วเส้นเรื่องเริ่มจะชัดเจนพอจบ EP 5ก็ทำให้อยากดู EP 6ต่อพอดู EP 6แล้วมันก็เข้าเรื่องเลยเนี่ยเข้าประเด็นเลยเกิดอะไรขึ้นมันยังไม่เฉลยนะว่าไอ้ร้านเนี้ยมันคืออะไรมันมายังไงมันมีที่มาที่ไปยังไงมันจะ ขยายปมอะไรให้เราดูอะไรแต่มันจะเริ่มเฉลยว่าตัวละครนี้เกิดอะไรขึ้นกับตัวละครนี้ตัวละครนี้เกี่ยวข้องกันยังไงคนนี้หรือว่าคนนี้มาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอะไรเงี้ย มันจะเริ่มเห็นภาพเห็นภาพเห็นภาพระหว่างทางที่ในเรื่องมันเล่าไปเราก็จะเห็นเหตุผลการกระทำของตัวละครแต่ละตัวว่าที่แท้มันมาอย่างนี้นี่เองไอ้ที่มันเกริ่นไว้ที่มันปูไว้ตอน 3-4 EP แรกอ่ะอ๋อมันจะมาขมวดตรงนี้ซึ่งแรกๆมันก็งงอย่างที่บอกแต่พอเล่ามาเรื่อยเราอ๋อเริ่มเข้าใจแล้วไอ้นี่มันอย่างนี้นี่เองแล้วก็เล่าไปเล่าไปพอเข้ามา EP ที่7อันนี้คือปลาย EP ที่6อ่ะมันมีปมหนึ่งปมที่เราสงสัยมาตั้งแต่ต้นเรื่องเพราะว่าตอนต้นเรื่องอ่ะ มันเล่าตัวละครนู้นนี้ใช่ไหม เราก็ลืมสังเกตเลยว่าเอาแล้วไอ้เจ้าของร้านอ่ะเป็นใครมาจากไหนพอเข้า EP ที่7มันเริ่มเล่าเลยว่าสาเหตุของ ที่เจ้าของร้านคนนี้มาอยู่นี่มันมีที่มาที่ไปยังไง ซึ่งมันน่าสนใจนะ แต่บอกไว้ก่อนว่าซีรีส์อ่ะมันทิ้งปมไว้เยอะมากเลย ปมที่เรา ก็ไม่อาจรู้ได้ปมที่เราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้เพียงแต่ว่ารู้แค่ว่ามันเป็นอย่างนี้ที่มันมาอยู่นี่เพราะเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยให้ดูแค่ตัวละครเจ้าของร้านแต่ว่าไม่ได้บอกว่า ไอ้ร้านนี้มันกำเนิดจากอะไรมายังไงอะไรเงี้ย มันไม่ได้ขยายความขนาดนั้นแล้วเรื่องก็เล่าไปแล้วก็ค่อยๆเฉลยไปว่าตัวละครนี้ เริ่มต้นจากอะไรเริ่มให้เราเห็นบทสรุปความเชื่อมโยงของฝั่งหนึ่ง มาอีกฝั่งหนึ่งอันนี้ผมขออนุญาต spoil แล้วกันแต่ว่าไม่ spoil เยอะหรอกแค่ส่วนที่จะอธิบายให้ฟังเฉยเราดูเรื่องเราก็พอเข้าใจแล้วละไม่ต้องดูทั้งหมดอะ เราก็พอดูเข้าใจแล้วว่ามันน่าจะพูดถึงโลกหลังความตาย ไอ้ร้านเนี้ย ถ้าความเชื่อคนไทยเราจะเรียกว่ามิติใช่ไหม ทางเดินไปสู่แสงสว่างทางเดินไปโลกหน้าซึ่งร้านเนี้ยคือจุดเชื่อมต่อเราเคยได้ยินได้ฟังเราเคยฟัง The Ghost หรือว่า The Shock หรือว่ารายการเล่าเรื่องผีตาม ที่พูดถึงเรื่องคนที่ไม่ได้ตายนะแต่ว่าอยู่ในขั้นโคม่าและจิตหลุดออกจากร่างเงี้ยนอนอยู่บนเตียงโรงพยาบาลแต่ว่าจิตล่องลอยไปไหนไม่รู้ไปเจอนั่นไปเจอนี่ไปดูนรกสวรรค์อะไรเงี้ยเราได้ยินเรื่องเล่ามาอย่างเงี้ยอันเนี้ยเขาก็พูดถึงประเด็นนี้ว่าคนเราคนพอถึงขั้นโคม่าแล้วอะยังไม่ตายยังไม่ไปหรอกแต่ว่าจิตล่องลอยจากร่างไปอยู่ที่ไม่ใช่ร้านนี้แต่ว่าเป็นเวิร์กเนี้ยไอโซนเนี้ยโซนในซอยเนี้ยมืดๆทึมๆเดินไปเดินมาไม่รู้จุดหมายหาอะไรก็ไม่รู้วิ่งไปวิ่งมาจมอยู่กับปมของตัวเองก่อนหน้านั้นทำอะไรไว้มันจะไปอยู่จุดนั้นแล้วก็ทำสิ่งนั้นอยู่ซ้ำๆซ้ำๆอ่ะชีวิตวนอยู่ซ้ำๆโดยไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงต่อพอเรื่องเริ่มคลายปมออกมาเรื่อยๆเฉลยมาเรื่อยๆทำให้เรารู้สึกว่าอ๋อมันต้องไปอย่างนี้จุดนี้คือจุดที่มันจะต้องตัดสินใจว่ามันจะกลับไปหรือไปจากโลกนี้อะไรเงี้ยไอ้ร้านเนี้ยก็คือจุดนั้นเป็นทั้งจุดที่ทุกคนที่เกิดเรื่องมาร้านนี้ในตอนแรกแล้วก็ไปเดินเรื่องของตัวเองแล้วก็เป็นจุดที่ทุกคนวนกลับมาเพื่อจะกลับสู่ ร่างตัวเองอ่ะใช้ตรงนี้แล้วกันแต่ก็มันมีบางอย่างหักมุมนะ ตามสไตล์หนังเกาหลีซีรีส์เกาหลีบางอย่างก็หักมุมให้เราแบบโอ้โห เอางี้เลยเหรออะไรเงี้ย แต่ผมนะผมคิดไว้แล้วแหละว่ามันจะต้องงี้แน่ๆเลยต้องมีสักตัวละครหนึ่งที่มันตัดสินใจแบบเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยโดยที่จบดีไม่ได้ถึงขั้นว่าโอ้โหดราม่าหรือว่าดิ่งขนาดนั้นเพียงแต่ว่าบางเรื่อง บางอย่างอ่ะมันก็เล่ายืดเยื้อไปหน่อยหนึ่งตามสไตล์หนังเกาหลีหรือซีรีส์เกาหลีมันจะเรียกออกทะเลไหมไม่ถึงออกทะเลหรอกแต่ว่า ยืดเยื้อไปนิดนึง8 EP เนี่ยมันไม่ได้ ยาวเลยนะแต่ว่ามันก็ยังมีความแบบเอื่อยเฉอยไปนิดนึง ระหว่างที่โดยเฉพาะช่วง EP 1 ถึง 4เข้าเรื่องช้าแต่พอเข้าเรื่องแบบเป็นเรื่องเป็นราวแล้วมันปึ๊บปึ๊บปึ๊บโดดไวมากเลย จบดีไหมจบดีจบกระจ่างคาหายคาใจอ่ะจบแบบหายคาใจแต่ว่าที่ไม่เข้าใจอย่างเดียวคือทำไมจะต้องมีประเด็นเล่าต่อแบบเล่าไม่ประเด็นไม่ได้เกี่ยวกับ แกนหลักของเรื่องเลยไปฉีกไปเล่าเรื่องอื่นแทนผมไม่รู้ว่าซีรีส์เกาหลีเป็นอย่างนี้ทุกเรื่องหรือเปล่า ยกเว้นไอ้เรื่องละไข่นะวนกลับมา ไม่กลับมาเล่าเรื่องเดิม แต่ว่าฉีกไปอีกแนวเลย เหมือนปลายเปิดอะไม่รู้จะให้มีภาคต่อหรือเปล่า แต่ว่า ปลายเปิดมากเลย เปิดไม่ใช่เปิดปมเดียวด้วย เปิด 2-3 ปมเลย ซึ่งถ้ามีภาคต่อก็ไม่รู้ว่าจะใช้ชื่อเดิมหรือเปล่า เพราะว่า ปมที่เปิดไว้อะมันไม่ตรงกันเลย มันไม่ตรงกันแบบไอ้ชื่อเรื่องเลย Light Shop เนี่ย มันเหมือนจะไปเล่าเรื่องอื่นเลยซ้ำถ้ามีต่อนะดูแล้วอะด้วยความที่ปลายมันเปิดอย่างนั้นอะเปิดแล้วเปิดกว้างด้วย ก็รวมๆแล้วดี ก็ดูแล้วเพลินดี คิดตามให้เราสามารถจินตนาการตามไปด้วยว่าชีวิต หลังจากที่เรานั่นไปแล้วเกิดอะไรขึ้น มันไม่ได้ตุยเย่นะ แค่เหมือนเรากำลังโคม่าแล้ว จิตเราไม่ได้อยู่กับร่างอะไม่มีแอคชั่นนะ มีแต่ความลึกลับ มีแต่ความสงสัย ซึ่งมันก็ดีอะมันก็ดีอะไม่มีก็ไม่เป็นไร แต่ว่ารู้สึกว่ามันทำให้เรา คอยตามติดตามได้ เอาใจช่วยตัวละครได้นั่นแหละทั้งหมดนี่คือ Light Shop แนะนำให้ดูใน Disney Plus เนาะแต่ถ้าใครไม่มีก็แล้วแต่แต่ว่าก็อยากสนับสนุนให้ดูถูกลิขสิทธิ์นะ แต่ถ้าใคร คิดว่าไม่น่าสนใจไม่ดูแล้วไปหาดู spoil เอาก็ได้ ไม่ มันเป็นซีรีส์ที่ไม่ต้องดูก็ได้ ไม่อยากดูก็ไม่ต้องดู แต่ว่าถ้าดูมันก็จะสนุกไปกับมัน สนุกได้บันเทิงได้ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ถูกผิดประการใดก็ติชมได้แล้วก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยครับ สวัสดีครับ
บางทีหนู อาจจะเห็นสิ่งที่คนอื่นไม่เห็นก็ได้
เห็นอะไรเหรอคะ
มา ทำอะไรที่นี่เหรอครับ
คุณ ไม่รู้จักฉันเหรอ
ร้านขายไฟนี้มีคนเข้ามาหลากหลายครับ คุณมาที่นี่ได้ยังไงครับ ไม่ใช่ร้านนี้แต่เป็นที่นี่
แล้วจะฟื้นไหมครับ
ขึ้นอยู่กับความตั้งใจของผู้ป่วยด้วยค่ะ
คือเรื่องความตั้งใจนั้นนะมันจะเกิดขึ้นได้ยังไงเหรอคะ
ที่นี่ที่ไหนครับ ผมก็เคยถามแบบเดียวกัน
ถ้าออกจากประตูแล้วเดินไปสุดซอย จะมีร้านขายไฟอยู่นะ
เห็นใครงั้นเหรอครับ
คนที่ยืนอยู่บนเส้นระหว่างความเป็นและความตาย
ยังไงก็ต้องหาแสงของนายให้เจอ
พวกเขา ยืนยันว่าได้มองเห็นแสงสว่าง พวกเขา ยืนยันว่าได้เห็นอุโมงค์ที่มืดมิด พวกเขา ยืนยันว่าได้เจอกับคนที่พวกเขารัก อีกครั้งหนึ่ง